พี่กู้ภัยไปพบว่ามีเด็กหญิง2 ขวบค่ะคุณผู้ชมเขาได้รับผลกระทบน้องเนี่ยโดนกระแทกลงมาอย่างแรงเลยคือได้รับบาดเจ็บตามเนื้อตัวอย่างหนักมากพอรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปข้อมูลที่ได้คือน้องปอดฉีกค่ะ
โครงสร้างทั้งหมดไม่เสถียร
โอ้ยลูกเอ๋ยจะเจ็บปวดยังไงบ้างน้องยังขยับแขนอยู่นะคะ
ตัวจิ๋วเดียวเอง อืม
แต่เห็นแดงๆนั้นน้องไม่ได้ใส่ชุดแดงนะ
อืมเลือดเหรอฮะ
น้องไม่ได้ใส่ชุดสีแดงค่ะคุณผู้ชม มีอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นพี่ๆเจ้าหน้าที่รีบแบบรีบมากจริงๆและทำทุกอย่างให้เด็กน้อยคนนี้ปลอดภัยอย่างถึงที่สุดพยายามที่จะเร่งให้การช่วยเหลือแล้วก็ส่งน้องเนี่ยถึงมือคุณหมอให้ไวที่สุดเลย
อืม
เคสนี้กลายเป็นเคสที่หนักที่สุดนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยหมดสติไป2 ขวบตัวจิ๋วเดียวเองคุณผู้ชม
อืม
ตัวเล็กมากเลยค่ะตอนนี้น้องยังไม่รู้สึกตัวนะคะสมองได้รับการกระทบกระเทือนและปอดฉีกที่ว่าเนี่ยฉีกทั้งสองข้างเลย
โอ้โฮ
ตอนนี้เด็กจิ๋วคนนี้ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจทุกคนส่งกำลังใจให้กับน้องค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กน้อยว่าบีบหัวใจแล้วนะคุณผู้ชม เด็กคนนี้มากับตากับยาย
อืม
หัวใจมันจะบีบมากไปกว่าเดิมจากเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าคุณตาคุณยายของน้องคนนี้ เสียชีวิตแล้วทั้งคู่เลย
โอ้โฮในที่เกิดเหตุเลย
ตรงนี้เลยค่ะพี่ๆคุณตาวัย61
ครับ
ปีและคุณยายวัย61 ปีเช่นเดียวกันนะคะเป็นคุณตาคุณยายของเด็กหญิงวัย2 ขวบ เสียชีวิตลงตรงนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทราบว่าคุณตาคุณยายเนี่ยพาน้องมาพบแพทย์ค่ะมาหาหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์กรุงเทพมหานครแล้วก็มานอนค้างที่บ้านญาติเมื่อวานก็ขึ้นรถไฟกลับจากสถานีรังสิตจะกลับมาในพื้นที่ของอำเภอกันทรารมของจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละแต่ว่ามาเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดนี้ขึ้นซะก่อนนะคะ
ครับ
ตัวเลขของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะอุบัติเหตุจากฐานเครนที่หล่นลงมาใส่รถไฟ เสียชีวิตทั้งหมด32รายบาดเจ็บทั้งหมด66รายและบางคนหนีตายจากเหตุการณ์ไฟไหม้หน้านี่คือยังเต็มไปด้วยเขม่าวควันอยู่เลยค่ะ
อืม
กันเบื้องต้นนะครับ ครับ ผม
เขม่าเต็มตัวเลยค่ะพี่ๆ
กันเบื้องต้นนะครับ
อืม
โดนไฟมาใช่ไหมฮะ
ติดตามตัวติดตามใบหน้าแล้วก็เส้นผมด้วยแต่ละท่านนี่คือได้รับบาดเจ็บไปตามๆกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่ฐานเครนฐานรองเครนมันหล่นลงมาเนี่ยมันเกิดเพลิงไหม้ด้วยวินาทีที่ทุกคนวิ่งหนีตายเอาตัวรอดออกมา
ครับ
คุณป้าเองก็รอดแล้วค่ะนั่งหมดแรงอยู่ตรงนี้
ผู้โดยสารที่บาดเจ็บแล้วตอนนี้กำลัง
มีคนเอาน้ำให้คุณป้าท่านดื่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีพี่
อืม
กันเบื้องต้นนะครับ
กู้ภัยมาช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปอีกทีค่ะ
ครับ ในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยมันโกลาหลจริงๆนะครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานเนี่ยลงพื้นที่ไปพยายามจะเร่งนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาแล้วก็เร่งช่วยเหลือผู้ที่รอดชีวิตติดอยู่ตามจุดต่างๆแต่ปรากฏว่าในช่วงเวลาที่กู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลืออยู่เนี่ยสังเกตเห็นนะครับว่าไอ้แขนเครนที่มันยังอยู่ข้างบนมันเอียงๆลักษณะแปลกๆก็เลยต้องรีบหนีตายกันออกมาก่อนเพราะกลัวจะถล่มซ้ำครับ
ไปไปวิ่งไปวิ่งไป ถอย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  ไปออกจากคานสะพาน เครนไง เครนตัวบนไง ออกมาจากคานสะพาน
นี่เป็นนาทีวิ่งหนีตายของบรรดาเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยกันนำร่างของผู้เสียชีวิตซึ่งติดอยู่ในซากรถไฟออกมานะครับแต่ปรากฏว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำงานอยู่เนี่ยต้องรีบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเลยเพราะว่าด้านบนสุดเนี่ยแขนเครนเหมือนมันขยับฮะถ้าขยับเนี่ยคุณผู้ชมมันมีความเสี่ยงจะ
อืม
มีโอกาส
ถล่มซ้ำลงมา
นั่นสิฮะ
แล้วแหงนมองขึ้นไปมันเอียงเห็นอย่างได้ชัดเจนเลยนะครับคล้ายว่า อีกแป๊บเดียวมันจะถล่มซ้ำลงมาด้วยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนรีบวิ่งหนีกันออกมาจากจุดที่เข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับคือฐานเครนที่ถล่มลงมาเนี่ยน้ำหนักนะประมาณ30ตันอันนั้นคือฐานเครนไอ้ที่ถล่มลงมาแล้วแต่ไอ้ที่ค้างอยู่ข้างบนน่ะหนักกว่าฐานเครนฮะ
ใหญ่กว่าเยอะเลยฮะ
ใหญ่ยักษ์เบิ้มเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดมีรอบสองว่าถล่มซ้ำลงมาไอ้ตัวแขนเครนด้านบนเนี่ยน้ำหนักประมาณ100ตัน
ตันละพันโล
ใช่คุณคูณพันเข้าไปนะครับนี่โอ้โหดูแล้ว ระทึกใจแทนเจ้าหน้าที่เลยนะครับไอตอนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยจิตใจของความเป็นกู้ภัยก็พยายามจะช่วยให้เร็วที่สุดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมันถล่มซ้ำเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ด้วยเพราะไม่อยากจะเพิ่มเติมยอดของผู้เสียชีวิตเข้าไปอีกหลังจากนั้นเนี่ยพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมารีบเอาโทรโข่งนะครับประกาศให้กู้ภัยกับประชาชนออกไปยังที่ปลอดภัย
เรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับผมพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์คงคาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาครับ เนื่องจากในขณะนี้ที่เกิดเหตุแห่งนี้นะครับ ยังไม่ เสถียรนะครับเพราะว่ายังไม่เสถียรหมายความว่าอาจจะนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นเครนที่อยู่ด้านบนนะครับรวมทั้ง อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับอาจจะ ตกลงมา
แล้วครับจำเป็นต้องประกาศเตือนเลยว่าให้ออกนอกพื้นที่แล้วดูนาทีตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยวิ่งหลบออกมาจากจุดที่กลัวว่าจะถล่มซ้ำเนี่ย ที่มันสะเทือนใจก็คือคุณเห็นร่างของผู้เสียชีวิตไหม คือขนออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้เอาออกไปไหน
ใช่ฮะยัง
ค่ะ
ก็คือเอามาเรียงไว้ก่อนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังทำงานไม่เสร็จจากจุดที่รถไฟเนี่ยตกรางไปแล้วก็ยังมีบางร่างเนี่ยติดอยู่ภายในรถด้วยแต่ก็ต้องวิ่งออกมาเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับแล้วก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำที่สำคัญคือหลายคนก็มีความกังวลนะครับคือกู้ภัยเนี่ยพาตัวเองออกมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก็จริงแต่ว่ายังไม่สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตที่เอาออกมาจากตู้โดยสารแล้วมาวางเรียงกันอยู่ตรงนี้ถ้าสมมุติเครนถล่มซ้ำบางคนบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมแต่บางคนคิดไปว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยร่างของผู้เสียชีวิตจะถูกเครนทับตรงนั้นไปอีกรอบหนึ่งด้วยมันจะยิ่งกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้หลายคนก็ทำใจรับไม่ไหวแล้วครับ
วางอยู่นี่เลย ก็ยังเคราะห์ดีที่มันไม่ถล่มซ้ำลงมาเท่ากับว่านี่คือเหตุการณ์ร้ายในปีใหม่เข้าปีใหม่เข้าปีม้ามาไม่กี่วันก็เกิดโศกนาฏกรรมหลายต่อหลายคนมองว่า
อืม
ไฟอะ
ใช่
ม้าทองไหม
หมาไฟ
หมาไฟ
มันเป็นยุคไฟพี่ต้น
เขาเรียกแบบ
เมื่ออธิบายแบบนี้เลย
งูก็ไฟเหมือนกัน
มันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่มันเป็นความโหดร้ายที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเราประเทศไทย